นี่ โอ้ยสวัสดีจ้า ให้น้องนี่ครับ อันนี้75แต้มอันนี้งานเปิดกล่องแล้วก็30ไอตัวนี้เห็นน้องบอกว่า40ยังไม่เปิด นะครับแล้วก็จะมีแลกแต้มตุ๊กตาใช่ นี่โมเดล นี่มี Care Bear ด้วยนะครับ ตู้ไหนเล่นยังไงเหวี่ยงขานะครับ แต่ว่าพี่เป้จะเก่งกว่านะดูแล
น่าสวยมาโอ้โหนั่นไง้ค่ะน้องเฟสสวัสดีค่ะเปิดเทอมหรือยังเอ่ย
โอ ย
เฮ้ย
โอ้
บินนุย
ย
ฮึบ
โอ้โห
อุ้ย สวัสดีค่ะพี่ตีขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะอุ้ย
พี่ตีแล้ว โอ้ผมไปนะ
นี่เห็นโปรร้านสเปซดอน่าสนดุนน้องบูบู
โอ้โห แต่ว่าน่าจะไม่ทันไม่มีชื่อนะครับ
ฮึบ โอ้ยสวยอะไรนะคะ
ขอบคุณนะครับ กดแชร์ไลค์แล้วอย่าเพิ่งออกนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
บ้านนะแล้วก็เป็นไลฟ์ปล่อยตุ๊กตาด้วยเอาสองตัวนี้เลยเหรอพี่เป้ จัดไปเย่มาเจอกัน นี่นะครับเก็บแต้มสนุกสนุกด้วยงบ2ใบ